การลงทุนโดยการออมทอง คือการเก็บสะสมทองคำไปเรื่อยๆ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต เพราะยิ่งนานไป ราคาทองยิ่งมีมูลค่า ซึ่งเราสามารถเก็บออมทองไปเรื่อยๆ ตามกำลังที่เรามีได้นั่นเองค่ะ ต่างจากการซื้อทองคำแท่งแบบทีเดียว ที่อาจจะต้องใช้เวลาในการเก็บเงินก้อนเพื่อมาลงทุน และในปัจจุบันนี้ ราคาทองก็ยิ่งมีมูลค่าสูงขึ้นทุกวันอีกด้วย ทำให้การออมทองตั้งแต่วันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่ดีและน่าสนใจในปัจจุบันนี้มากเลยทีเดียวค่ะ บางท่านอาจจะมองว่าการออมทองเป็นเพียงแค่การออมเงินเท่านั้น แต่สำหรับบางคนก็อาจจะมองว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการลงทุนได้เช่นกัน เพราะตั้งแต่ปีที่ผ่านมานี้เราคงจะได้เห็นราคาทองที่เริ่มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงข่าวเศรษฐกิจต่างๆ ก็ส่งผลกระทบต่อค่าเงินในหลายๆประเทศ ชี้ให้เห็นว่าค่าเงินเริ่มขาดเสถียรภาพ ทำให้ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมา ราคาทองได้ทำ all time high กันแทบจะรายวันเลยทีเดียวค่ะ แต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง และสิ่งที่เราควรระวังในการออมทองก็คือ ต้นทุนราคาทองสูง เพราะการออมทองเป็นการเข้าซื้อแบบ ดี ซี เอ ที่เฉลี่ยตลอดทุกช่วงลงทุน ทำให้มีโอกาสเข้าซื้อทองในตอนที่ราคาสูง การออมทองเลยต้องใช้ระยะเวลาในการลงทุน เพื่อจะได้เฉลี่ยต้นทุนการเข้าซื้อให้ต่ำ เข้าสู่ค่าเฉลี่ยการออมทองนั่นเองค่ะ การออมทองไม่มีการจ่ายปันผลเหมือนการลงทุนในธนาคารหรือหุ้น เพราะการออมทองเราจะได้ผลตอบแทนเป็นเงินก้อนจากส่วนต่างของราคานั่นเองค่ะ เสี่ยงกับร้านทอง เพราะการออมทองเป็นการฝากทองกับร้านขายทองนั่นเองค่ะ ทำให้มีโอกาสในการเสียเงินออมทอง จากความเสี่ยงในการลงทุนกับร้านทองที่ไม่มีความมั่นคง แต่ปัจจุบันนี้มีวิธีการออมหลากหลายวิธีเลยค่ะ แต่การลงทุนง่ายๆที่เข้ากับยุคปัจจุบันมากที่สุด ก็คือการออมแบบออนไลน์และทาง TradeRider ก็ได้คัดโปรแกรมการออมทองที่น่าใช้งานมาทั้งหมด ห้า โปรแกรมด้วยกันค่ะ โปรแกรมออมทองฮั่วเซ่งเฮง ร้านทองที่มีชื่อเสียงและเก่าแก่ ฮั่วเซ่งเฮงก็จะมีโปรแกรมการออมทองทั้งแบบรายวันและรายเดือน โดยฮั่วเซ่งเฮงจะส่งคำสั่งซื้อตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่ง แต่จะมีขั้นต่ำในการออมที่ หนึ่งพัน บาท โปรแกรมที่สองจะเป็นของ วาย แอล จี เป็นร้านที่ก่อตั้งอยู่คู่คนไทยมานานเช่นกันค่ะ แต่โปรแกรม วาย แอล จี Gold Saving สามารถซื้อลงทุนทองคำออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เริ่มต้นออมขั้นต่ำแบบรายวันแค่ หนึ่งร้อย บาท และแบบรายเดือนเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น แค่ออมครบ หนึ่ง กรัม ก็สามารถถอนออกได้แล้วค่ะ โปรแกรมที่ สาม ออมทอง จี แคป บางคนอาจจะรู้จักกันในชื่อห้างทองโกสยาม เป็นอีกร้านทองหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงในประเทศไทยเลยค่ะ จี แคป จะเป็นโปรแกรมออมทองแบบทยอยซื้อรายเดือน มีขั้นต่ำในการลงทุนแค่ ห้าร้อย บาท เมื่อออมครบ หนึ่ง กรัม ก็สามารถขอรับเป็นทองคำแท่งได้ที่หน้าร้าน หรือให้ทางร้านจะส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้เช่นกันค่ะ และโปรแกรมสุดท้าย ออมกับโบรกเกอร์ Forex ซึ่งการเทรดทองผ่านโบรกเกอร์ Forex นั้น เราสามารถทำการออมทองได้เช่นกันค่ะ โดยทำการเปิดออเดอร์ Buy และใช้ leverage หนึ่งต่อหนึ่ง เรานะคะก็จะได้กำไรจากการปรับตัวขึ้นของราคาทองค่ะ แต่เราก็ควรเลือกโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือสูงอย่างโบรกเกอร์ เอ็กซ์ เอ็ม นั่นเองค่ะ การออมทองเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมากๆในปัจจุบัน เรานะคะสามารถเริ่มลงทุนได้ตั้งแต่วันนี้ได้เลย เพราะว่าการออมหรือการลงทุนต่างๆ สามารถเข้าถึงได้และทำได้ง่ายมากๆ แต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะ ยังไงทาง TradeRider ก็ขอแนะนำให้ลงทุนในระดับความเสี่ยงที่เรารับได้กันด้วยนะคะ